good afternoon, everyone. I'm Hyunjin Koo, deputy manager at the Human Resources Development Service of Korea (HRD Korea) under the Ministry of Employment and Labor (MOEL). ก่อนอื่นนะคะขอยินดีที่ได้รู้จักได้พบทุกท่านแล้วก็จะขอแลกเปลี่ยนในหัวนะคะในหัวข้อที่ดิฉันได้รับมอบหมายนะคะในเรื่องของเคไฮเทคแพลตฟอร์มก็จะแนะนำนะคะในเรื่องของแพลตฟอร์มของเกาหลี และก็ HRDK ทำอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่จะนำเสนอในวันนี้ก็จะมีหัวข้อในเรื่องแนะนำความเป็นมาของโครงการต่างๆของ K-High Tech และก็พูดถึงการสะสมหนวดกิจหรือเครดิต แล้วก็จะขอเริ่มจาก background นะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าการ เปลี่ยนผ่านของดิจิตอลนั้นก็ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเริ่มตั้งแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรมในครั้งที่4ในปี2016แล้วก็ในปี2020นะคะก็มีการเทรนนิ่งแล้วก็เทรนนี่นะคะอบรมนะคะแล้วก็ในปี2020ก็มีโควิดแล้วก็ปีต่อมาก็มาเป็นเรื่องของ globalization แล้วก็ในเรื่องของ โลกโลกดิจิตอลนะคะในทุกๆด้านก็มีการเปลี่ยนผ่านจากประเทศจากสังคมที่ปราศจากความระมัดระวังมาเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความระมัดระวังสืบเนื่องมาจากโรคโควิด -19 แล้วก็มีการขยายนะคะรูปแบบธุรกิจในรูปแบบต่างๆที่มากขึ้นในเรื่องของดิจิตอลเทคโนโลยีนะคะการเปลี่ยนผ่านนี้ก็ทำนำไปสู่การเปลี่ยนนะคะในเรื่องของความ ต้องความต้องการในเรื่องทักษะด้านดิจิตัลในทุกๆภาคอุตสาหกรรมอย่างที่เห็นในสไลด์นะคะจะเห็นว่าจะมีการขาดแคลนแรงงาน345จุด0.345ล้านคนนะคะในเรื่องใน4ปีข้างหน้านะคะก็จะยิ่งเกิดการขาดแคลนมากยิ่งขึ้นอีก ในส่วนของแรงงานด้านนี้ก็มีหลายคนที่เขาหลายหลายุภาคธุรกิจก็ประสบกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานรัฐบาลเกาหลีก็ได้มีโครงการหลายๆโครงการที่จะช่วยในการแก้ปัญหานี้วัตถุประสงค์คะอย่างที่บอกว่าเราก็ได้ส่งเสริมเคไฮเทคแพลตฟอร์ม นะคะในโครงการนี้ก็จะมีเป้าหมายหลักก็คือจะช่วยมีแพลตฟอร์มในการอบรมขั้นสูงเพื่อที่จะรวบรวมเทคโนโลยีทั้งหลายเข้าด้วยกันนะคะช่วยจัดหาสถานที่และหลักสูตรในการอบรมให้กับคนที่ต้องการหางานใน SME แล้วก็เยาวชนที่ต้องการหางานแล้วก็เจ้าของธุรกิจเล็กๆด้วยนะคะแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนโครงสร้างต่างๆแล้วก็จัดการ จัดหาแพลตฟอร์มการอบรมขั้นสูงให้กับการรวบรวมเอาเทคโนโลยีหลายด้านเข้าด้วยหลายด้านเข้าด้วยกันแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่จะมีการอบรมทุกประเภทในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่และในเทคโนโลยีขั้นสูง ซึ the the ideas and idea, move the ่งก็จะให้มีการให้บริการนะคะทรัพยากรหลายๆด้านพนักทั้งภายในชุมชนนะคะเพื่อจะจะเป็นแพลตฟอร์มให้การแลกเปลี่ยนไอเดียแล้วก็ร่วมมือกันในการทำโครงการต่างๆในการแก้ปัญหาอันนี้มาดู K High Tech Credit นะคะว่าก็มีสองด้านที่สำคัญสำคัญ อันแรกก็จะเป็นการเร่งให้เกิดการเปลี่ยนผ่านด้านดิจิทัลในภาคทุกภาคอุตสาหกรรมก็จะมีความต้องการที่มากขึ้นในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพนะคะสมรรถนะของแรงงานที่จะปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆด้านดิจิตัลและก็ในการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลและเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะแลวก็ซึ่งจะช่วยให้เขาพัฒนาทักษะของเขา เพื่อที่จะได้การอบรมและการฝึกอาชีพที่สอดคล้อง <c oughs> กับความต้องการ <c oughs> ของตลาด <c oughs> และเพื่อนะก็ดึงนั้นจำเป็นจะต้องมีการจัดระบบจะต้องมีการเซตระบบขึ้นมานะคะตัางหากที่จะให้มั่นใจว่าประสิทธิภาพสมรรถนะของแรงงานนั้นเหมาะสมกับความต้องการของตลาดเพื่อให้เขาเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับงานได้ในเรื่องของดิจิตัลเคหฮเทคแอนด์เครดิตนะคะก็จะมีลักษณะต่างๆนะคะก็จะมีเอ่อจ็อบเทรนนิ่งนะคะการอบรมการฝึกอ อชีพอบรมด้านทักษะอาชีพซึ่งจะมีจัดหาโดยภาคเอกชนแล้วก็มีคอร์สต่างๆเช่นว่า Big Data และการโคดดิ้งซึ่งก็จะเป็นแล้วก็ m e t a v e r s e เป็นต้นนะคะทักษะในเรื่องแพลตฟอร์มทั้งหลายเหล่านี้ก็จะมีหลายระดับทั้งระดับต้นและระดับกลาง และก็ก็จะเป็นมีที่มีการเป็นคอร์สการอบรมที่เขาเนี่ยจะมีกำหนดทิศทางด้วยตนเองแล้วก็เป็นเรียลไทม์แล้วก็เป็นการสื่อสารสองทางแล้วก็จะเป็นการอบรมทางไกลซึ่งสอบซึ่งเทียบเท่าได้กับการอบรมตัวต่อตัว อันนี้เป็นสถาบันหลักในการจัดอบรม228คอร์สเลยนะคะที่จัดโดย uh, หน่วยงานอบรม41หน่วยด้วยกันรวมทั้งนะคะในเรื่องของในมหาลัยและองค์กรต่างๆด้วยในส่วนของเอาพอหลังจาก หลังจากออกัสสิงหา2023เนี่ยก็มีคนที่เข้ามาอบรม60,000กว่าคนแล้วก็ในจำนวนนี้ก็สำเร็จการอบรมไปแล้ว47,000กว่าคนในคอร์สก็คือว่ามี66%ของผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ที่เหลือ34%เป็นผู้ชาย เราก็จะมีการแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆด้านเทคโนโลยีดิจิตัลให้กับคนที่รุ่นใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะพัฒนาทักษะของเขาแล้วก็ร่วมมือกับ K-High Tech Training นะคะแล้วก็เพื่อที่จะร่วมมือกับวิทยาชีวะต่างๆที่จะร่วมมือกันดีไซน์ออกแบบคอร์สให้สอดคล้องกัน ในการอบรมด้านเคไฮเทคก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกำหนดบทบาทให้กับเทคโนโลยีดิจิตัลที่เกิดขึ้นใหม่เช่นว่า AI Big Data เป็นต้นนะคะในระดับชาติต่อไปเป็นการหลักการของการอบรมบริษัทต่างๆเนี่ยเขารู้ดีที่สุดว่าเขาต้องการแรงงานที่มีทักษะด้านไหนดังนั้นในการออกแบบร แกรมเนี่ยบริษัทก็จะมีส่วนร่วมนะคะในการช่วยร่วมให้ข้อมูลในประกอบการออกแบบหรือดีไซน์หลักสูตรในการอบรมค่ะเพื่อให้สอบล้อกับความต้องการของบริษัทเองคะในการที่ออกแบบหลักสูตรการอบรมนะคะก็จะมีหน่วยงานที่อบรมเนี่ยก็จะทําการสํารวจนะคะในเรื่องของความต้องการด้านแรงงานของแต่ละบริษัทแล้วก็มาดีไซน์หลักสูตรแล้วก็ ใช้ผู้เชี่ยวชาญจากจากบริษัทนะคะมาเป็นผู้บรรยายแล้วก็ใช้ใช้ออนไซต์ใช้ทรัพยากรเพื่อการอบรมออนไซต์ด้วยเช่นว่า โครงสร้างและก็สถานที่ของบริษัทเพื่อใช้ในการอบรมและก็เนื้อหาในคอร์สเนี่ยมากกว่า30%เนี่ยนะคะก็จะทำให้มันเอาเนื้อหามาจากโครงการในการทำงานจริงๆค่ะเป็นประสบการณ์จริงนะคะในการมาออกแบบหลักสูตร นะคะในการอบรมนี้นะคะผลผลที่คาดหวังนะคะก็มีตั้ง631คอร์สนะคะใน องค์กรที่จัดอบรม259แห่งซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทเด่นเด่นเด่นนะคะที่เป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีเช่นซัมซุงเน็ตฟิกส์คาคานะะแล้วก็จะเป็นการองค์กรชั้นนำในด้านการอบรมค่ะในภาคเอกชนเช่นมหาลัยดังๆในเกาหลีแล้วก็มีเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายเคไฮเทคเทรนนิ่งเนี่ยก็จะมี การอบรม4แบบด้วยกันอันแรกก็จะเป็นในเรื่องการอบรมในเรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลสมัยใหม่ซึ่งก็จะเน้นอบรมนะคะกับ บริษัทซึ่งก็จะมีการเซ็นสัญญาร่วมกันแบบที่สองก็จะเป็นการสถานศึกษาในเรื่องของที่เป็นผู้นำด้านดิจิตัลนะคะกก็จะจัดอบรมนะคะให้กับบริษัทโดยตรงเลยเช่นซัมซุงเดี๋ยวแบบที่สามก็จะเป็นแบบที่ฝึกอบรมทักษะเพิ่มเติมให้เหมาะกับแต่ละบริษัทซึ่งเขาาก็จะจัดมีการเซ็นสัญญาร่วมกันกับบริษัทนั้นแล้วก็สถาบันที่จัดอบรม แล้วก็จะเป็นการอบรมในส่วนของภาคสถานศึกษาในพื้นที่นั้นก็จะเป็นผู้จัดการอบรมนะคะโดยที่จะให้มีพัฒนาทักษะให้สอดคล้องกับร่วมมือกับสภาทักษะดิจิตัลผลต่อมานะคะก็จะเน้นสร้างทักษะในเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะมีห้าหมื่นกว่าคนเลยทีเดียว ในในสามปีที่ผ่านมาจำนวนผู้เข้ารับอบรมเนี่ยสูงขึ้นมากเลยแรจำนวนเงินรายเงินเดือนก็สูงขึ้นเช่นกันต่อไปเป็นทิศทางในอนาคตในการจัดอบรมเคไฮเทค ก็จะเป้าหมายเพื่อที่จะให้คนที่อบรมเนี่ยมีทักษะและความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมที่จะเป็นทุ่นนำอนาคตของประเทศจากปี2023เป็นต้นมาก็มีแนวโน้มในรวิทยาาคตต่างๆนะคะหัวข้อในการอบรมเนี่ยก็ได้ขยายไปเป็นส่วนของไฮเทคนะคะที่ที่แอดวานซ์มากซึ่งก็จะช่วยทำให้ประเทศของเรามีการแข่งขันสมรรถนะในการแข่งขัน สูงขึ้นแล้วเราก็พยายามที่จะมีการจัดการอบรมนะคะให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเริ่มจากปี2023ก็มีการอบรมคอร์สสั้นๆนะคะเป็นช็อตเทอมเนี่ยมากขึ้นโดยก็เป็นเรียกเป็น h i g h Tech t r a i n ing ค่ะก็มีการนำมา เคหะเทรนนิ่งในรูปแบบใหม่ๆเป็นคอร์สสั้นๆมากขึ้นโดยเน้นในเรื่องที่จะให้มีประสบการณ์ที่หลากหลายมีทักษะที่หลากหลายเราก็จะมีคอร์สที่เราออกแบบมาที่จะสอดคล้องกับความต้องการของตลาดสอดคล้องกับดีมาหรืออุปสงค์เช่นคนงานและมหาวิทยาลัยนักศึกษาและคนงานจะต้องมีทักษะตามที่อุปสงค์ของตลาดแล้วก็มีการพูดถึงสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านแล้วให้มหาลัยเหล่านี้จัดการอบรมให้กับบริษัท นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างมหาลัยชื่อดังกับบริษัทต่างๆแต่ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ค่ะ การเรื่องของ K High Tech Platform ก็มีการออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการร่วมรวมตัวกันของเทคโนโลยีต่างๆนะคะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่รวบรวมทุกทักษะในด้านดิจิทัลเข้าด้วยกันเป็นแพลตฟอร์มที่โอเพ่นนะคะสำหรับทุกคนใครๆก็เข้ามาใช้บริการได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าจะเป็นคนที่หางานแล้วเราก็ทางบริษัทเองอาจจะให้ในเรื่อง ของสถานที่ในการอบรมหรืออุปกรณ์ในการอบรมนะคะจะจะเห็นว่าเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัทหลายแห่งนะคะนะคะแล้วก็ภาครัฐด้วยก็ให้ความช่วยเหลือด้วยเช่นกันตอนนี้เราก็มี35แห่งด้วยกันนะคะ35ที่ด้วยกันที่เราจัดอบรมทั่วประเทศเกาหลี อันนี้ให้ดูตัวอย่างความสำเร็จค่ะ SK Telecom ก็จะเป็น AI Technology Lab นะคะที่มีการพัฒนาความสามารถด้านดิจิทัลของคนงานเป็นแพลตฟอร์มพัฒนาทักษะด้านดิจิตัลโดยใช้ AI นะคะเขาเรียกว่า AI Tech Lab นะก็ร่วมมือกับ SK Telecom นะคะเป็นบริการด้าน AI วอร์ชั n ล่า เพื and ่อให้คนที visit, ่มาอบรมเนี่ยมีทักษะด้านเทคโนโลยีที่นำมาใช้ได้จริงนะก็เปิดกว้างกับทุกคนใครๆก็มารับการอบรมได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่หางานหรือคนงานหรือว่าคนทั่วไปประชาชนทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นเคสของเอลิสนะคะเอลิส ป็นมีแพลตฟอร์มนะคะเรียกว่าที่จะมีเป็นแพลตฟอร์มด้านดิจิทัลเทรน่งในกรุงโซลเขาก็มีหลักสูตรที่จะช่วยให้ออกแบบหลักสูตรมาเพื่อให้เพิ่มโอกาสในการทำสำหรับทุกๆคนค่ะ CJ Olive Network นะคะ ก็จะเป็นระบบคลาวดซึ่งอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของ CJ Group Center ในอินชอนเขาก็จะให้บริการ AI Cloud t เทคโนโลยี 5G แล้วเพื่อการจัดนิทรศการจัดโครงการต่างๆแล้วก็มีการจัดอบรมและเสมนาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดจำหน่ายเทคโนโลยีนะคะ แนวทางในอนาคตของ k High t e c h Platform เราก็พยายามที่จะขยายเป้าหมายแล้วก็ขอบข่ายของผู้รับบริการอบรมต่างๆเพื่อที่จะเปิด กว้าง <First, S 2> ให้กับคน <we aim S 2> ในกลุ่มคนที่กว้างขึ้น uh, ประการแรกเราก็ uh, ขยายกลุ่มเป <then> ้าหมายให้มากขึ้น <increasing> แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะเพื่อให้ทุกคน <to everyone. S 1> สามารถมาใช้โครงสร้างพื้นฐานได้ นอกจากนี้เราก็จะพัฒนานะคะ K-High-tech การอบรมอาชีพโดยผ่านแพลตฟอร์ม K-High-tech โดยร่วมมือกับ Hub นะคะในเรื่องของดิจิต a ลเทรนนิ่งค่ะ เราจะช่วยคนที่กำลังหางานนะคะที่จะขยายโอกาสในการหางานของเขาแล้วก็มีการอบรมเพื่อสะสมเครดิตแล้วก็สนับสนุนการจ้างงานแล้วก็เพื่อที่คนที่ต้องการสร้างธุรกิจของตนเองได้ด้วยค่ะ แล้ก็ในส่วนของคนที่ทำงานแล้วก็สามารถมาใช้ประโยชน์จากการอบรมนี้ได้เช่นกันนะคะแล้วก็จะมีโอกาสอบรมเพื่อการเปลี่ยนผ่านที่เรียกว่าดิจิทัลทรานสิชันการเปลี่ยนผ่านทางดิจิทัลเพื่อจไปถึงลูกจ้างคนงานที่ทำงานเช่นด้านซอฟต์แวร์เป็นต้น แล้วก็พ kind of ัฒนาโปรแกรมนะคะโปรแกรมอบรมที่จะเป็นเทเลอร์เมดให้สอดคล้องกับความต้องการของอุปสงค์ของหน่วยงานหรือองค์กร ก็เราจะการสนับสนุนการอบรมที่เราแลกเปลี่ยนกับ SME ในพื้นที่แล้วก็ธุรกิจในพื้นที่แล้วก็เป็นจัดมาแชร์สูนอบรมร่วมกันค่ะแล้วก็มีการ K high tech platform นะคะที่คนจะเข้าถึงเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้นะคะทุกๆคนสามารถเข้าถึงได้โดยเท่าเทียม นะคะแล้วก็ค่ะเราก็จะให้มีเอ่เป็นผู้นําในเรื่องของการเติบโตในด้านนวัตกรรมในเกาหลีนะคะแล้วก็จะเป็นเรียกว่าเอ่อดิจิทัลพาวเวอร์เฮาส์นะคะถ้ามีคําถามคอมเมนต์ใดๆนะคะสามารถที่จะส่งอีเมลให้ดิฉันได้ที่ จะเห็นบนจอค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานนะคะอีเมลของหน่วยงานค่ะดิฉันเองก็จะสามารถที่จะตอบคำถามท่านได้เช่นกันขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับมิสคูฮยอนจินค่ะ